เอาล่ะพาคุณผู้ชมมาแนะนำงานดีๆ ที่กำลังจะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้ที่ไบเทคกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
เป็นงานชื่อว่า Boilex Asia and Pumps and Valve Asia 2016 ค่ะ งานนี้เป็นงานแสดงเทคโนโลยีเฉพาะทางด้านหม้อไอน้ำ ภาชนะรับความดัน ปั๊ม วาล์วท่อ แล้วก็ข้อต่อระดับภูมิภาคนะคะ พรุ่งนี้เริ่มต้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ จัดขึ้น 1-4 มิถุนายนนี้ที่ไบเทคบางนา จัดโดยบริษัท UBM เอเชียประเทศไทยจำกัดนะคะ ภายในงานคุณผู้ชมจะได้พบกับเทคโนโลยีหลากหลายสำหรับปั๊ม วาล์วเครื่องมือ แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องรวมถึงส่วนประกอบสำคัญอื่น ๆ ที่ใช้สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตและพาณิชย์มากกว่า 1,500 ชิ้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอเทคโนโลยีล่าสุดของภาชนะรับความดัน และหม้อต้มไอน้ำหลากหลายนวัตกรรมจากกว่า 1,000 แบรนด์จาก 35 ประเทศทั่วโลก รวมถึงยังมี 6 พาวิเลียนชั้นนำจากเยอรมนี สิงคโปร์ ญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน แล้วก็เกาหลีด้วยนะคะ ที่สำคัญมีกิจกรรมแล้วก็สัมมนาต่อยอดความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมากมายกว่า 80 หัวข้อด้วยกันค่ะ งาน Boilex Asia และ Pumps and Valves Asia 2016 เนี่ย จัดร่วมกับงาน ASEAN Sustainable Energy Week 2016 ซึ่งเป็นงานแสดงเทคโนโลยีและการประชุมด้านพลังงานทดแทน การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีเพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนครั้งที่ 12 นะคะ ย้ำอีกครั้งเริ่มพรุ่งนี้วันแรกแล้วนะคะ 1-4 มิถุนายน จัดที่ไบเทคบางนาค่ะ โดยบริษัท UBM ประเทศไทยจำกัด อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรไปได้เลยนะคะ ตามหมายเลขนี้ค่ะ 026426911 หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน www.pumpsandvalves-asia.com หรือไม่ก็ www.boilex-asia.com นั่นเองค่ะ
ช่วงนี้เราพักเคารพธงชาติกันก่อนนะคะ และเดี๋ยวกลับมาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศค่ะ